โน เอาใหม่เอาใหม่
รูปเฮ้ยนะนี่ นมนะ รูปสีเฮ้ยนะ เน้นปีโทนะ นี่
ตัดแกงไปเสิร์ฟที่ ถวายเพลพระ
โจบอกปนจัน
โอ้ตำไป อื้อหือ นี่ส้มตำน่ากินดูสิสีสัน
ใส่หลายเสียบหลาย
ใช่ครับ อืม สลายเทียบลายเนาะ
หลาย
เดี๋ยว
ใบหมอแท้ใช่ไหม
เนี่ย น่าดู อืม ตำส้มตำนะครับ
แซ่บแซ่บ
ใช่
แซ่บไม่แซ่บก็ว่าแซ่บแล้วเนาะ
ใช่คือไม่แซ่บก็ไม่ได้กินเนาะ
เออ
อืม
โอ้ซีวุตรี
ให้ยายเป็นคนชิมยายจะชิมแล้วกลืน
รีบเลยค่ะ
ยายไม่เคี้ยว เสียเวลา
เอาวาง
ต้องผ่านยายก่อน โครต้องผ่านยายนะ
ปลาร้าใครเนี่ย โอเค
ผมแจ้ตู้สกรี
ตะไคร้หั่นมาใส่ด้วยมันจะได้หอม อืม เนี่ยตะไคร้ใส่มาด้วยเออนี่ ตะไคร้ปั่น
เอาเลย
เออ ដាក់នោះទៅប្រាំងចេះទៅมันច្រើនហើយ
หอมเครื่องเทศตะไคร้ข่าพริกกระเทียมหอม ใบมะกรูดกระชายหอมหอม นี่ ใส่มาเลย ต้องปั่นทีเดียวมันจะได้ มันไหลออกมาทางฝั่งนี้ ดูสิ สุดยอดเลย
ใจนะ
เจ้า ข้าวนึ่ง
ร้านแจ๊ติ
มาปั่นต่อ ใส่เยอะเลย ต้องใช้จำนวนเยอะ มันต้องปั่นมากๆเลย อืม หล่นมาลูกเก็บมา
ไม่ต้องดะสองรอบ
อ๋อต้องสองรอบเนาะ
อืม
มาให้มาเนี่ย ต้องปั่นสองรอบเดือนเนาะสองรอบเนาะ มันถึงจะแหลก <coughs> มีปลาทูด้วย เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง อัน ตำใช้ปั่นเอา เครื่องแกงดูเครื่องมันระบบมันทำงานด้วยเครื่อง ปั่นเครื่องบดนะเครื่องบด อย่างสวยงามทีเดียว ต้องใช้บด หมดหม้อเลย เนี่ยปั่น โอเค เยอะแยะเลยเป็นหม้อเลยจ้ะ
ตาจะ ดักเลยเนาะ
ฮะ
ลือดักเลย
โอเคแต่เนาะ
อืม
อ๋อเปลี่ยนหม้อใหม่แล้ว เอา นี่แหละเครื่องแกงต้องใช้ปริมาณเยอะมากท่านผู้ชมเพราะว่า ถ้าเราใช้จำนวนน้อยมันต้องใช้แกงหม้อใหญ่หม้อ40หม้อ45มันต้องใช้จำนวนปริมาณเยอะมาก เราก็ต้องจำเป็นต้องบด เนี่ยแม่ครัวต้องปั่น เป็นหม้อหม้อเลย โอ้ระบบมันทำงาน ดู ปั่นสองรอบเมื่อเดือนเนาะ ต้องปั่นสองรอบ มันจะแพทย์ ยัง
โอ้ย
อ้าวก็ให้ไปตรวจตา
โอ
จอประสาทตาพงเบาหวานนะ
้
นี่แหละเดี๋ยวก็ไปแล้วนี่
ซีซั่น
กำลังจะไป
เอง โยบายโยบาย
เตมโยเต
เดี๋ยวนี้ให้
แต่ว่ากว่าจะเสร็จกันบ่ายโมงบ่ายสองนู่นแหละ
บอก ซีซั่น
เริ่มบ่ายโมง
ในนั้นพอเจียเลยพอเสร็จเราไปก่อนนะเรายังไป
จ้าก็เที่ยงยังไม่ถึงเลยลุงกี่โมงแล้วเที่ยงได้ยัง
ยัง
อ่ะคือก็หมุน
ยังไม่ถึง11เลยถึงแล้ว
กินก่อนดีกว่า
จ้าเสร็จอยู่
เนี่ย
ร้อนนะเมียน
น่ากินจังเลยเนี่ย
เต้ไม่ถูก
มันต้มบานหมอขนาดเนาะ
ข้างแต่เลี่ยง คือข้างกัน
หมอนัดอะไรจะเดือนต้องไปอ่ะ
เต้
ลาล่า
ยังดึงไว้ยังเค็งอยู่บ่
แน่พี่เช่าได้นี่
เออใช่เช่าเตอ
เช่าเช่า
<coughs> บาโยโน
เพิ่มปัวปะเนี่ยเฮ้ย
มันจะอันบ่หอมปวมเจอได้ตลกบ้าน
เออ
ไปเริ่มรวย ลงโปงครับเออเดี๋ยวนี้เงินตะปล้นแม่ครูเลย
อืม
เอาสิเต้าไม่มี
นี่เนี่ยข้าวต้ม
แม่ครัวใจดีจังเลย ดูแม่ครัวเนาะ
หมดฤดูกาลโอ้ยจะบอกโอ้ยซี เข้ากันใช่ไหมเอาไปกินแหละ ลอง เดี๋ยวจะบอกจะไง
เดี๋ยวแล้ว
เนี่ย
บอกลองใจซีนเลย ทางพี่กบาวต้องไปเดิม บ้านโมนำโม
จะยกแพนมาซีเดี๋ยวจะ
เลยความระยะ
หนังจรดเราก็จูเสรเราจะ เออเราจูที่เนี่ยเขาจะจรด
นี่ นี่ทำโมระเยะหน้าติดต่อ
อืม
ตะนวลตะคลอดบ่ไปได้ยงงาคลอดจะคลอด นะก็ชื่อนวลไหนนวล ช่วยละ ช่วยชุบอลนี่นะ อะไรช่วย
กินข้าวใหญ่เลย นี่ดูมะกอกสิ ลูกเยอะแยะร่วงเต็มพื้นดินเลย โอ้โห ดกจริงๆดูต้นก็ใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน ตระหง่านดูสิ ใหญ่เหลือเกินต้น ลูกดกเหลือเกินข้างบนโอ้ย ต้นใหญ่โตมหึมาเหลือเกินดูสิ ต้นลำต้นใหญ่มากสมบูรณ์ที่สุดดูสิ ดกจริงๆดกจริงจังมะกอก ดกจริงดกจังดกดกมากมาย ลูกงามงามนำไปตำส้มตำดูลำต้นสิ ใหญ่โตมหึมาเหลือเกิน ใส่ส้มตำแซ่บเทแน่นอนมะกอก ดกจริงๆ